Western Digital เป็นหนึ่งในผู้นำโลกด้านโซลูชันจัดเก็บข้อมูลหุ้น WDC กำลังกลับมาเด่นอีกครั้งจากเมกะเทรนด์ Cloud และ AI คลิปนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นอเมริกาหุ้นที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือ บริษัท Western Digital Corporation และสิ่งสำคัญที่นักลงทุนควรรู้ หุ้นอเมริกาเหล่านี้เพื่อนๆสามารถซื้อขายหุ้นแบบเศษหุ้น หรือ Fractional Shares ได้ง่ายๆ และก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง sbito เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ ภาพรวมธุรกิจและโมเดลธุรกิจ WDC เป็นหนึ่งในผู้นำโลกด้านโซลูชันจัดเก็บข้อมูลแบรนด์หลักคือ Western Digital SanDisk และ WD ครอบคลุมตั้งแต่ HDD จนถึง SSD NAND Flash ใช้ใน Data Center PC Notebook มือถือ เกมคอนโซล ไปจนถึงอุปกรณ์คอน sumer ทั่วไป โมเดลธุรกิจแบ่งเป็น 3 กลุ่มลูกค้าหลัก ในช่วงปีงบประมาณ 2024-2025 คือ 1. Cloud ขาย HDD และ SSD ระดับ Data Center ให้ผู้ให้บริการ Cloud และ Hyperscale 2. Client PC Notebook อุปกรณ์เกมคอนโซล 3. Consumer Memory Card Flash Drive External HDD SSD ภายใต้แบรนด์ SanDisk โครงสร้างรายได้และอัปเดตข่าวสารสำคัญ ปีงบ 2024 บริษัทมีรายได้รวม 6.32 พันล้านดอลลาร์ และในปีงบ 2025 รายได้ดีดกลับเป็น 9.52 พันล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 50% YoY จากจุดต่ำของวัฏจักร memory ก่อนหน้า สะท้อนการฟื้นตัวของตลาด Storage ชัดเจน ดีลโครงสร้างธุรกิจ หลังดีลควบรวมกับ Kioxia ไม่สำเร็จ บริษัทเลือก SPIN off ธุรกิจ Flash SSD ออกไปแยกเป็น 2 บริษัท Western Digital Focus HDD และ SanDisk Corp ดูแลธุรกิจ Flash ซึ่งดีลแยกเสร็จวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2025 ตามรายงาน 10K ญี่ปุ่นให้เงินอุดหนุน การลงทุนสายผลิต NAND ผ่าน JV กับ Kioxia ช่วยลดภาระ CAPEX บางส่วน มุมมองปัจจัยพื้นฐาน ราคาเป้าหมายหุ้นอยู่ที่ 179.33 ดอลลาร์ มีจำนวนนักวิเคราะห์ global จำนวน 18 คน จาก 30 คน ที่ให้คำแนะนำ Strong Buy ปัจจุบันหุ้นมี PE ratio อยู่ที่ 22 เท่า และมีมูลค่า Market Capitalization ราวๆ 53.93 พันล้านดอลลาร์ หุ้น WDC เป็นผู้นำติดท็อปของตลาด HDD ฟาก Data Center แข่งกับ Seagate และได้ประโยชน์ตรงจากกระแส AI ที่ต้องเก็บ Data Lake มหาศาล ทำให้ยอด Exabyte โต และบริษัทมีอำนาจต่อรองด้านราคาเพิ่มขึ้น โดยรวมพื้นฐานระยะกลางถึงยาว ได้แรงหนุนจาก AI Cloud ความสามารถกลับมาทำกำไร และกระแสเงินสดดีขึ้น เป็นสัญญาณเชิงบวก มุมมองเทคนิค ราคาหุ้น WCD ราคาอยู่ที่ราวๆ 157 ดอลลาร์หุ้นยังมีแนวโน้มขาขึ้น ดูได้จากราคาอยู่เหนือ ทั้งเส้น M5 และ M20 วัน โดยที่ราคาเคยขึ้นไปทำจุด high เดิม ที่ระดับ 178 ดอลลาร์ หลังจากนั้น ราคาหุ้นย่อลงมาแต่ที่เส้น M50 วันล่าสุด ราคาหุ้นกลับตัวมาอยู่เหนือเส้น M5 วัน สัญญาณเทรด ในโปรแกรม Trading View ได้สรุปข้อมูล indicator ใช้เป็นมาตรวัด เพื่อแสดงภาพรวมการวิเคราะห์ทางเทคนิคสำหรับกรอบเวลา 1 day โดยสรุปจะอิงตามตัวบ่งชี้ทางเทคนิค ที่ได้รับความนิยมสูงสุด เช่นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ และ oscillator โดยสรุปจากสัญญาณเทคนิค สามารถดูได้จาก 26 indicator มีทั้งหมด 15 indicator ที่ให้สัญญาณซื้อ ส่วน indicator ที่ให้สัญญาณเป็นกลางมี 10 indicator และที่เหลือที่ให้สัญญาณขายมี 1 indicator ปัจจัยความเสี่ยง ความผันผวนของวัฏจักร memory HDD หากราคา Flash HDD ปรับลงแรง หรือ Cloud ชะลอ CAPEX จะกดรายได้และ margin เร็ว ธุรกิจ Storage มีวัฏจักรแรง ผันผวนตามรอบลงทุน Data Center และราคา HDD การแยกธุรกิจ Flash ออกไปทำให้ WDC ฝั่ง HDD มีโฟกัสชัดขึ้น แต่ก็เสียโอกาสจากการ Cross-Sell Flash ในกลุ่มลูกค้าบางส่วน การแข่งขันสูงจาก Seagate Micron Samsung SK Hynix ทั้งใน HDD และ Flash ความเสี่ยงด้านเทคโนโลยี หากเทคโนโลยีเก็บข้อมูลรุ่นใหม่ แทน HDD ได้เร็วเกินคาด ต้องลงทุน R&D หนัก โครงสร้างหลัง SPIN off การแยกธุรกิจ Flash ออกไป อาจมีช่วงเปลี่ยนผ่าน ค่าใช้จ่ายครั้งเดียว และทำให้นักลงทุนต้องประเมินโปรไฟล์ความเสี่ยงใหม่ มุมมองเชิงกลยุทธ์การลงทุน มองเป็นหุ้น cyclical บวก growth จาก AI Cloud เหมาะกับนักลงทุนที่รับความผันผวนได้ ถ้าลงทุนระยะสั้น ราคาหุ้นอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น หากย่อตัวอาจเป็นจังหวะสะสมได้ แต่อย่าลืมกำหนดจุดตัดขาดทุน เอาไว้ด้วยเสมอ ถ้าลงทุนระยะกลางถึงยาว หากเชื่อว่ายัง demand Data Center AI Cloud จะเติบโตต่อเนื่อง และ HDD ยังครองตลาด Storage ต้นทุนต่ำ WDC มีโอกาสเป็นผู้ชนะในรอบ AI Data Storage ยังไงก็ตาม เนื้อหาในฉากนี้เป็นตัวเลขและมุมมอง เป็นการให้ข้อมูลเพื่อการศึกษา ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนส่วนบุคคลใดๆทั้งสิ้นนักลงทุนควรพิจารณา ความเสี่ยงของแต่ละบุคคล และพิจารณากลยุทธ์ของคุณเอง ก่อนตัดสินใจทุกครั้ง สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.sbito.co.th หรือหากมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับคอนเทนต์ใหม่ๆ จากsbitoในตอนต่อไปครับ